สวัสดีครับวันนี้ก็ ยืนยันผลผลิต ก็ไอเล่ระบบการจ่ายงาน เพื่อนๆอย่าเบื่อก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้ทำวิดีโอ แบบการผลิต นี่ก็ระบบน้ำ จะลงรถไปเก็บแต่เดิม เปิดมารถมันก็ไปเก็บแต่เดิมนี่ก็ให้ได้ต้นปัก ก็ ก็กินได้มั่งแล้วกัน นี่ก็มีผักกาดอยู่กันก็เดี๋ยวไปเลยทางนู้นทางนู้นก็มี ก็มีกระตั้งหน้าบ้านอีกเอ่อสามกระตั้ง นี่ก็กระตั้งบวบกำลังจะเป็นลูกแล้วกัน ก็เดี๋ยวให้ได้กระตั้งนี้เป็นพิเศษวันนี้ กระตั้งนี้ก็คือตัวตัวต้นแบบ ก็ผลิตไว้ประมาณสัก สามปี สามปีน่าจะได้เลย คือน้ำตัวนี้มันก็ จะลงรถไปเก็บที่เดิมมันจะมีทางของมัน ก็วันนี้ผมจะให้ได้ตัวนี้เป็นพิเศษนะคือการการจ่ายน้ำ อันนี้ก็เพิ่งกินไปแล้วก็นี่ก็ปลูกไปแล้ว เดี๋ยวมาได้ต้นปักอีกทีก็ ก็ถือว่า ก็น่าน่ากินพอดีตัวนี้ เขาไม่ก็ให้เล่น้ำอีกทีหนึ่ง คือน้ำจะอยู่ระบบนี้ตลอดฝนตกก็คือตั้งระดับถ้าฝนตกก็ตั้งระดับให้ให้น้ำมันล้นออกไปได้ ก็ตั้งระบบให้มีอากาศอยู่ข้างในก็ตั้งได้ ตั้งระบบ ก็ให้มีอากาศอยู่ข้างในนี้ได้ ก็ระดับน้ำตั้งได้ตามต้องการหรือดูแรงดูควน แล้วแต่สถานการณ์ นี่เปิดทั้งวันก็คือน้ำนี่จะไม่เม็ด ก็คือรดได้ทั้งวันเลย ก็อธิบายสำหรับเปื่อนๆ สำหรับเปื่อนไม้ก็คือ ทอดแยกชิ้นได้ ทอดแยกชิ้นได้ประมาณยี่สิบสี่ชิ้น จุดเด่นพิเศษก็คือปลูกตัวแตงกวาได้ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาได้รายละเอียดกันได้ ในจองของผมมีวิธีการผลิตกับมีปลูกตัวปลูกบวบอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวให้แนะนำอีกที ผมก็ใกล้วิธีการผลิต ผมก็ได้สอนไว้ในวิดีโอแล้วให้เพื่อนๆก้าวมาเลยได้ ก็มีวิธีการผลิตอยู่แต่ก็ยังไม่ไกลสมบูรณ์แต่ใดเดี๋ยวค่อยทำให้ไปจุดใหญ่นึง ก็ผมควักให้เพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กดไลค์ผมก็ต้องการให้การผลิตนี้กระจายทั่วประเทศไทย คือทุกภาค ของไทยทุกจังหวัดทุกหมู่บ้านให้ได้ผลิตจ่ายขาใกล้กัน ก็คือการใกล้วิธีการผลิตก็คือหนึ่งร้อยบาทก็ซื้อได้ตัวไทย ผมว่าอนาคตนี้น่าจะจ่ายกันแล้ว กระตั้งนี้ ไม่รู้ว่ามาเร็วเกินไปไหม กระตั้งแบบนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ